สวัสดีค่ะวันนี้นะคะ ช่องนักพากย์เป็นคนบ้าก็กลับมาแล้วนะคะ ขอโทษนะคะที่หายไปนานเนื่องจากว่าโรงเรียนแอร์นะคะ ติดกิจกรรมเยอะมากแล้ววันศุกร์ที่ผ่านมานะคะแอร์เพิ่งไปทัศนศึกษามานะคะ แล้วพอวันอาทิตย์นี้นะคะแอร์ก็เพิ่งมีเวลาว่างนะคะแอร์เลยมาทำการอัพให้ต่อค่ะ เรื่องสนมแพทย์คลั่งเลือดนะคะ มีคนขอมาเยอะมากแอร์ก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ ที่ว่าไม่ได้ลงเลย หลายเดือนแล้วขอโทษด้วยนะคะ จะกลับมาอัพให้เป็นปัจจุบันนะคะ สนมแพทย์คลั่งเลือดตอนที่66องค์รัชทายาททรงทำกับเซินปายเหลียนเช่นนี้ ผู้สืบทอดตงหลิงย่อมไม่พอใจแน่นอน สตรีนางนี้เล่นบ้าอะไรกัน ว่ากันว่าสตรีของแคว้นเซี่ยนั้นสงวนตัวแต่ข้าไม่เห็นว่าเป็นเช่นนั้น อย่างที่ทุกคนในห้องโถงของงานร้อยบุปผานี้เห็น สตรีนางนี้กลับดีดพิณแสดงความรักต่อหน้าองค์รัชทายาทแคว้นเซี่ย ช่างสงวนตัวเสียจริง ข้ายกสองเมืองนี้ให้เพื่อเป็นรางวัลแก่สตรีที่มีความสามารถของแคว้นเซี่ย แต่สตรีนี้กลับไม่เห็นค่าอยู่ในสายตาช่างเป็นเรื่องที่ไม่สมควรยิ่งนัก เฮือตกใจ ฮองเฮา นี่เป็นสะใภ้ที่เจ้าอบรมงั้นหรือ ทำแคว้นเซี่ยของเราขายหน้าจริงๆ นางยังไม่ได้แต่งเข้าหม่อมฉันผิดไปแล้วเพคะ ฮิ เซินไปเหลียนช่างโง่เขลายิ่งนัก ยังทำให้ข้าต้องลำบากไปด้วยไม่รู้เลยจริงๆว่ากวางเอ๋อไปหลงรักนางได้ยังไง สายตาที่ฮองเฮาทรงมองข้าเมื่อครู่นี้ดูท่าไม่พอใจอีกอย่างข้าได้ทำให้ขายหน้าต่อผู้คนจะทำยังไงดีล่ะ ไม่ได้การละข้าต้องขอให้องค์รัชทายาทช่วย ส่งสายตา ฮึเซินปายเหลียนยังไม่ออกไปอีกหรือ ยังจะขวางหูขวางตาผู้สืบทอดตงหลิงหรืออย่างไร ทำไมองค์รัชทายาทถึงเบือนหน้าหนีแล้วทำไม่รู้จักข้าด้วย ทำไมตอนนี้ทุกคนถึงหัวเราะเยาะวิพากษ์วิจารณ์ข้าล่ะ ข้าควรทำยังไงดี อ่ะ <laughs> จริงสินะ นางสารเลวสนเทียนฮวา สนเทียนฮวาทำอะไรไม่เป็นสักอย่าง เพียงแค่ให้สนเทียนฮวาออกมาแสดงทำให้นางอับอาย เรื่องของข้าก็จะถูกลืมไปแล้ว ฝ่าบาท ผู้สืบทอดตงหลิงมีข้อเรียกร้องสูงเหลินเอ๋อมิสนองได้รู้สึกอับอายยิ่งนักเพคะ <laughs> แต่หม่อมฉันขอเสนอคนหนึ่ง บางทีอาจแสดงความสามารถทำให้ผู้สืบทอด พึงพระทัยได้เพคะ ใครกันหรือ พี่สาวของหม่อมฉัน เสินเทียนฮวาเพคะ นางมีความสามารถที่โดดเด่น อาจเป็นที่น่าเสียดายหากวันนี้ นางไม่ได้แสดงความสามารถให้ผู้สืบทอดตงหลิงได้ทอดพระเนตร อะไรนะ ข้ารู้มานานแล้วบุตรสาวในสมรสของจวนแม่ทัพเซิน เสินเทียนฮวาเป็นสตรีที่ไม่เอาไหนที่สุดในแคว้นเซี่ยเหือ หากข้าจำไม่ผิดแล้วก็นางทำอะไรไม่ได้ ทั้งดีดพิณ หมากรุก คัดลายมือหรือวาดภาพ ไม่รู้ปรัชญาแนวคิดของขงจื่อที่เซินป่ายเหลียนเสนอเซินเทียนฮวาในตอนนี้ มีจุดประสงค์เพื่อที่จะใช้ความสามารถของเซินเทียนฮวามาระงับเสียงวิพากษ์วิจารณ์ที่ตัวเองทำพลาดไปเมื่อครู่ หากเป็นเวลาปกติวิธีการเช่นนี้ข้าปล่อยไปได้ แต่นี่เกี่ยวพันกับหน้าตาของแคว้นเซี่ยของข้า สตรีนางนี้เห็นแก่ประโยชน์ของตัวเองไม่เห็นแก่ประโยชน์ส่วนรวม สตรีเช่นนี้จะมาเป็นชายาองค์รัชทายาทได้หรือ อ๋อ เซินเทียนฮวา ดูท่าว่าเจ้าก็มีความสามารถสินะ ไม่ปรากฏตัวออกมาเล่า เมื่อก่อนข้าประเมินเจ้าต่ำไป เมื่อครู่ก็ได้ยินน้องสาวของเจ้าเสนอชื่อเจ้าแล้วไม่ใช่หรือ แล้วทำไมเจ้าไม่ออกมาแสดงสักหน่อยเล่า ฉินกวางลูกข้า ทำไมต้องไปวุ่นวายด้วย นี่มันเกี่ยวพันกับประเทศชาตินะ เออกากเลือด <coughs> เอาละ เซินเทียนฮวา เจ้ามาแสดงความสามารถของเจ้าก็แล้วกัน ปรากฏตัว เทียนฮวาน้อมรับคำสั่งเพคะ โอ้ นั่น เป็นนางพระโพธิสัตว์ในดวงใจของข้า ในที่สุดข้าก็หานางเจอ พี่รอง ทำไมพี่ไม่ช่วยนางเล่าขอรับ แม้วิชาการแพทย์ของนางจะน่าทึ่งสูงส่งเพียงใด แต่วันนี้มันแข่งด้านความสามารถ ได้ยินว่าคุณหนูใหญ่ไม่มีความสามารถอะไรเลย หากขึ้นไปแสดงต้องขายขี้หน้าได้นะขอรับ เจ้าต้องกินองุ่นให้มากๆ จะได้เห็นชัดเจน เอ๊ะ คนตาบอดถึงจะมองไม่เห็นสายตาเชื่อมั่นของนาง กล้าหาญน่ายกย่อง เอาอย่างนี้ก็แล้วกัน หากความสามารถของเจ้าทำให้ผู้สืบทอดตงหลิงพอพระทัย ข้าจะให้รางวัลกับเจ้า ให้เจ้าเป็นพระชายารองอีกหนึ่งตำแหน่ง ได้ยินว่าสันเทียนหัวได้รับหยกหอมโบราณ สามารถปกปิดกลิ่นกายของนางได้ หากเป็นเช่นนั้นจริงๆแล้วก็ข้าจะปล่อยผู้หญิงที่มีความงดงามเช่นนี้ไปได้อย่างไรเล่า อย่างมากตอนเข้าหอก็ให้นางแขวนจี้หยกโบราณก็สิ้นเรื่อง องค์รัชทายาทจะทรงทำเช่นนี้ไม่ได้นะเพคะ เหรียญเอ๋อห้ามหมอกจะมีแค่เหรียญเอ๋อไม่ใช่หรือเพคะ พี่รอง พี่ไม่ได้ยินหรือขอรับ องค์รัชทายาทจะให้นางเป็นชายารอง พี่ไม่โกรธหรือขอรับ ฝ่าบาท เทียนฮวาเต็มใจแสดงความสามารถเพคะ แต่มีเงื่อนไขเพิ่มเติม ขอฝ่าบาททรงอนุญาตด้วยเพคะ อ๋อ เงื่อนไขอะไรพูดมาเลย ฉินกวาง องค์รัชทายาทของแคว้นเซี่ยองค์ปัจจุบัน ว่าด้วยสัญญาการแต่งงานกับหม่อมฉันได้ไปมาหาสู่ที่จวนเซินหลายครั้ง และได้ฉวยโอกาสติดต่อกับเซินไปเรียนน้องสาวของหม่อมฉัน ตัวเองมีฐานะเป็นถึงองค์รัชทายาทแต่กลับเจ้าชู้ทรงดูหมิ่นหม่อมฉัน ดังนั้นจึงเขียนหนังสือถอนหมั้น หวังว่าเขาจะมีรักเดียวใจเดียวต่อน้องสาวของหม่อมฉัน ไม่นึกเลยว่าวันนี้ต่อหน้าน้องสาวของหม่อมฉัน คนคนนี้กลับกล่าวคำบอกให้หม่อมฉันเป็นชายารองของเขา ช่างไร้ยางอาย ช่างไร้ความปราณีและเต็มไปด้วยราคะ ขอฝ่าบาททรงได้โปรด หากหม่อมฉันได้แสดงความสามารถเป็นที่พอพระทัย ขอให้ฝ่าบาททรงเขียนหนังสือตักเตือนในนามของพระบิดา ตักเตือนให้องค์รัชทายาทอย่าได้มารบกวนหม่อมฉันอีกเพคะ อะที่แท้องค์รัชทายาททรงเป็นคนเช่นนี้หรือข้าไม่เคยรู้มาก่อนเลย แต่ความจริงก็อยู่ตรงหน้าเรา ส่วนเทียนหัวคนนี้ก็คือ ชายาขององค์รัชทายาท พรวดกากน้ำ ไม่รู้ว่าเพราะอะไรจู่ๆเปลี่ยนพระชายาเป็นเสริมป่าเหลียน้องสาวของนาง เรื่องนี้องค์รัชทายาททรงไม่ได้ทำอะไรแน่ๆเลยอ่ะเขาว่าเสริมไปเหรียญอะไรไปล่อลวงรัชทายาท เหมือนว่าตอนนี้รัชทายาทจะมักมากในกามตัณหาแน่ๆในตัวน้องสาวนั้นที่เจ้าตัวพี่สาวมาเป็นชายารองอีก <laughs> ช่างไรยังอายยิ่งนัก ข้าว่าเสริมแปรเหรียญก็ไม่ใช่คนเดียวอะไรหรอก สองคนนี้เหมือนผีนอกกับหลงผูก มีองค์รัชทายาทกับพระชายาเช่นนี้ เห็นทีอนาคตแคว้นเซี่ยของเราคงล่มจมเหมือนประเทศเฮ้ยเฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่เดี๋ยวช่องบิน เจ้าพูดจาเหลวไหลข้าเป็นเพราะข้าเป็นเพราะกลิ่นกายของนางดังนั้นจึงเปลี่ยนใจแต่ว่าเรื่องนี้ หากข้าพูดออกไปแล้วก็ ที่จริงคนก็ว่าข้าเป็นคนไร้ความปราณีอยู่แล้วข้าจะทำยังไงดีล่ะ สนไปเรียนเจ้าอธิบายให้เขาฟังสิ ไม่ใช่นะพี่ใหญ่เป็นเพราะเป็น หากข้าพูดออกไปว่าไม่ใช่องค์รัชทายาทที่ล่อลวงข้าฉะนั้นก็หมายความว่าข้าล่อลวงรัชทายาทนะสิข้าจะทำยังไงดี เจ้า เยี่ยมจริงๆ ที่แท้รัชทายาทของแคว้นเซี่ยก็เป็นคนที่มีความปราณีนี่เอง หากภายภาคหน้าได้เป็นฮ่องเต้แล้วก็จะต้องเป็นคนที่ปราดเปรื่องแน่นอน ส่วนชายาหากภายภาคหน้าได้เป็นฮองเฮาก็ต้องเป็นแม่ของแผ่นดิน <laughs> แคว้นเซี่ยที่ยิ่งใหญ่ <laughs> เอาละ เอาละข้ารับปาก แค่หนังสือสันสองไม่ต้องรอให้การแสดงความสามารถของเจ้าจบหรอก ข้าจะเขียนให้ตอนนี้ ทหาร บันดาลโทสะ นำพู่กันหมึกและกระดาษมาให้ข้า เสด็จพ่อ นี่มัน หลังงานร้อยบุปผาให้คัดหนังสืออบรมสั่งสอน 2,000 จบ ต่อไปหากรบกวนเซินเทียนฮวาอีก ข้าจะตีเจ้าให้ขาหักไปเลย ละครเรื่องนี้สนุกจริงๆ แต่ข้าจะได้เห็นการแสดงความสามารถเมื่อไหร่เล่า แคว้นเซี่ยที่ยิ่งใหญ่คงไม่ใช่มีแต่เรื่องตลกขบขันหรอกนะ แม้แต่การแสดงที่ทำให้คนพึงพอใจก็ไม่มีเลยงั้นหรือ แคว้นเซี่ยของเราต้องมีคนที่มีความสามารถอย่างแน่นอน แต่จะเป็นที่พึงพระทัยของท่านผู้สืบทอดหรือไม่ ก็ต้องดูว่าท่านชอบการแสดงแบบไหนเพคะ หากท่านผู้สืบทอดบอกให้หม่อมฉันรู้ หม่อมฉันรับประกันว่าจะทำให้ท่านผู้สืบทอดพึงพระทัยได้อย่างแน่นอน คำพูดของเซินเทียนฮวาช่างพูดได้ไร้ที่ติจริงๆ ไม่ใช่แคว้นเซี่ยไม่มีความสามารถในการแสดงไม่พอ แต่แท้จริงแล้ววัฒนธรรมของเราและของผู้สืบทอดนั้นแตกต่างกัน การชื่นชมสิ่งของก็ย่อมต่างกัน กล่าวได้ว่ายังเหลือพื้นที่ให้แคว้นเซี่ยยังไม่ต้องขายหน้า สตรีนางนี้ไม่ถ่อมตนหรือเอาแต่ใจพูดจาชัดเจนมีเหตุผล เปรียบกับเซินป๋ายเหลียนแล้วก็เหนือกว่าหลายเท่า หากกวางเอ๋อไม่ถอนหมั้นกับนางก็คงจะดี เต้นรำ ข้าชอบเต้นรำ แต่ว่าข้าไม่ชอบการเต้นรำที่นุ่มนวลอ่อนแอของพวกเจ้า คนตงหลิงอย่างเราชอบการแข่งขันเต้นรำ ไม่ทราบว่าแม่นางเซินจะทำได้หรือไม่ แม้สตรีในแคว้นหลิงของข้าที่มาแข่งเต้นรำก็หลีกเลี่ยงไม่ได้ที่จะเป็นคนอ่อนแอ ข้าปรารถนาที่จะได้เห็นการเต้นรำที่ทำให้ข้าตื่นเต้นมาตลอด แต่ท้ายที่สุดแล้วก็เป็นแค่ความคิดเพ้อเจ้อ หากแม่นางเซินคนนี้สามารถทำได้ก็แสดงว่าพระโพธิสัตว์ในฝันของข้าลงมาเกิดในโลกมนุษย์แล้วจริงๆ ตื่นก่อนไหม ตื่นก่อนไหมลูก แข่งเต้นหรือเพคะ เช่นนั้นหม่อมฉันจะแสดงให้ดู หากให้ฉันร่ายรำแบบคนโบราณก็คงทำไม่ได้แน่ ยังดีที่ฉันเคยเป็นตัวแทนแข่งขันรำและฝึกยิมนาสติกทุกวัน <laughs> หมูหมู แต่ว่าในเมื่อเป็นการแข่งเต้นรำ มีเต้นรำแต่ไม่มีดนตรีคงจะมีรสชาติได้เช่นไรเพคะ ได้ยินว่าอองเซนต่อสู้ในสนามรบหลายปี หากบรรเลงดนตรีม้าเหล็กจินเกอได้ ก็จะทำให้การเต้นรำของหม่อมฉันมีพลังยิ่งขึ้น ไม่ทราบว่าท่านอ๋องเซนทรงมีความเห็นเช่นไรเพคะ นางกล้าให้ท่านอ๋องเสวียนดีดพิณให้นางได้ยังไง นี่ฆ่าตัวตายชัดๆดูปนิสัยของท่านอ๋องเสวียนแล้วเกรงว่าจะสั่งลงโทษประหารนางผู้หญิงคนนี้ไม่รู้จักที่ต่ำที่สูงเสียจริง นำพิณจิ๋วซาของข้ามา <gasps> Oh my god my goodness เราไม่มีดนตรีประกอบให้นะคะ เซินเทียนฮวาคนนี้จะเต้นรำ ทำไมต้องเอากลองมาด้วย อีกทั้งยังเป็นกลองสองหน้าด้วย นั่นสิ ไม่รู้ว่าจะทำอะไรกับกลองนี้ กลองนี้ใหญ่โตผู้หญิงอย่างเราจะยกแขนตีกลองได้ยัง ก็ยังไม่ขึ้นเลย ขออภัย ที่ให้ทุกท่านต้องรอนาน นางในตอนนี้ดุจเปลวไฟที่บ้าระห่ำ นึกไม่ถึงเลยว่าแมวป่าของข้าจะมีด้านนี้ด้วย แต่งแล้วถึงเรียกว่าของข้า นางแตกต่างกับผู้หญิงของแคว้นตงหลิงอย่างสิ้นเชิง แม้แต่ในตงหลิงก็ไม่มีผู้หญิงคนไหนเทียบนางได้เลย ว้าว คุณหนูสวยเกินไปแล้ว เซินเทียนฮวา เมื่อก่อนนี้เจ้าสวยขนาดนี้เลยหรือ ทำไมข้าไม่รู้สึกแบบนี้มาก่อนเลย <coughs> เห็นหน้าแล้วขำขอบหน้าทำไม นางสารเลว เต้นรำโดยไม่สวมรองเท้าข้าขอให้เจ้าตกเวทีอย่างไม่เป็นท่า ขอเชิญท่านอ๋องเสวียนบรรเลงเพลงม้าเหล็กจินเกยได้เลยเพคะ การเต้นรำของหม่อมฉันจะได้ดียิ่งขึ้น ได้ เต็ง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  โอ้เพลงของพี่รองโจมตีรอบด้าน และมีแรงสังหารราวกับอยู่ในสนามรบเลย พวกข้างสนามรบสินะ ฟิวตึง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  พิณสอดคล้องกับกลอง กลองสอดคล้องกับการร่ายรำ แตกต่างกับการเต้นรำก่อนหน้านี้ของแคว้นเซี่ยการรำของนางช่างเร่าร้อนและน่าตื่นเต้นมาก การเต้นรำเช่นนี้ควรมีแต่บนสวรรค์เท่านั้น งั้นก็ไปฆ่าตัวตายสิได้ขึ้นสวรรค์ สวรรค์การเต้นรำชนิดข้าไม่เคยเห็นมาก่อนเลย โอ้สวยงามมากเมื่อครู่ข้าแทบคลั่งเลยนะ ทรงพลังและไม่ส่งผลกระทบต่อภาพลักษณ์ของหญิงสาว เป็นการผสมผสานที่ลงตัวระหว่างความแข็งแกร่งและความอ่อนโยนยอดเยี่ยมจริงๆ นี่ใช่คุณหนูทึมๆที่ไม่รู้ร้อนรู้หนาวคน แมวไหนคนนั้นจริงๆหรือ เป็นไปได้ยังไง เป็นไปได้ยังไง มันเป็นไปไม่ได้ การเต้นรำนี้กลายเป็นสิ่งที่ดีที่สุดในโลกไปแล้ว เสินเทียนฮวานางตัวดี นางแอบซ่อนความสามารถเอาไว้อย่างดีเลย องค์สถายะผู้สืบทอด องค์ชายผู้สืบทอด การเต้นรำของหม่อมฉันทำให้ท่านพอพระทัยหรือไม่เพคะ พอใจมากเลยเซินเทียนฮวาการเต้นรำของเจ้าเหมือนกับดอกบัวหิมะที่อยู่ท่ามกลางลมหนาวเย่อหยิ่งและน่าตื่นเต้น ข้าตัดสินใจแล้วข้าตัดสินใจแล้วข้านำแคว้นซีเหอทั้งหมดเป็นสินสอดของ ข้านำแคว้นซีเหอทั้งหมดเป็นสินสอดทองมั่นของฝ่าบาทประยกคุณหนูเซินให้แต่งงานเป็นชายาของหม่อมโลเถียวพะยะค่ะ ฟังทันไหม ชายทั้งแคว้นเป็นสินสอดแต่งเซินเทียนฮวาหรือ นางคู่ควรกันหรือ สายตาอาฆาต ฟิง โอ้ยหนาวจังวุ้ย เป็นข้อตกลงที่ดีเป็นข้อตกลงที่ดีจริงๆการอภิเษกข้าก็คิดไว้แต่แรกแล้วแต่สินสอดการอภิเษกนี้ ใช้แคว้นซีเหอทั้งแคว้นนับว่าเป็นเรื่องที่ดีที่สุดในโลกไม่ใช่หรือไง เรื่องนี้ข้าคิดว่า รู้สึกเหมือนมีไอสังหารจากที่ใดสักที่หนึ่ง เสด็จพ่อกระหม่อมก็อยากได้เซินเทียนฮวาคุณหนูใหญ่สกุลเซินมาเป็นชายา เรื่องนี้ จะทำเช่นไรดีพะยะค่ะ อยากคำได้ นี่มันทำไมครั้งนี้ดูท่า ทั้งคู่ต่างถูกใจเซินเทียนฮวาคนนี้ ข้าไม่มีวิธีแบ่งเซินเทียนฮวาออกเป็นสองส่วนหรอกนะ แคว้นซีเหอของผู้สืบทอดตงหลิงข้าก็อยากได้แต่ว่าองค์ชายรองของข้าเขาก็ทำให้เขาขุ่นเคืองไม่ได้เช่นกันข้าจะทำยังไงดี เสด็จพ่อเดิมที่เซินเทียนฮวาเป็นชายาที่ยังไม่ได้แต่งเข้าของกระหม่อมนางควรแต่งเข้าจนรัชทายาทของกระหม่อมนะพะยะค่ะ ไม่ได้แม้เซินเทียนฮวาจะเป็นคนที่ข้าไม่ต้องการแต่คนที่ข้าไม่ต้องการข้าก็ไม่ได้ให้คนอื่นมีส่วนร่วมหรอก องค์รัชทายาททรงพูดอะไรออกไปไหมคะ องค์รัชทายาทเซินไปเหรียญเป็นชายาของพระองค์นะเพคะ ชายสามคนแย่งชิงผู้หญิง นี่เป็นละครที่จะแสดงขึ้นในงานร้อยบุปผาของแคว้นเซี่ยงกันเด้อ ชายหนุ่มสามคนที่ว่าก็มิใช่คนธรรมดาล้วนเป็นผู้ที่มีตำแหน่งฐานะสูง แต่ละคนล้วนเป็นวีรบุรุษที่ทำให้สตรีนับหมื่นต้องลุ่มหลงราวกับน้ำผึ้ง แต่สิ่งที่พวกเขาแย่งชิงล่ะกลับเป็นสาวงามที่ต้องทนทุกข์ทรมานจากโรคร้ายส่งกลิ่นเหม็นอบอวลทั่วร่างกายนี่มันถ้าไม่อาจจะเชื่อเลยอ่ะ มันสร้างหรอ เฮ้ย นี่ฉันได้รับความนิยมขนาดนี้เลยเหรอ คิดแล้วจริงๆ ควรเป็นอ๋องเสือและผู้สืบทอดตงหลิงแอบแข่งกัน แต่ฉันกลับบังเอิญต้องมาอยู่กึ่งกลางนะสิ สองคนนั้นยังพอวะ แต่รัชทายาทนี่สิ กลับบอกว่าฉันเป็นชายาที่ตัวเองมั่นหมายไว้ แบบนี้ฉันคงใจเย็นไม่ได้แล้ว องค์รัชทายาทหนังสือตักเตือนที่ฝ่าบาททรงเขียนด้วยพระองค์เองยังอยู่ที่ตัวท่าน หม่อมฉันจะเป็นชายาของท่านได้เช่นไรเพคะ หรือจะบอกว่าท่านทรงได้ยินผิดไป ทรงดูผิดไป หรือทรงพูดผิดไป ชายาที่ยังไม่ได้อภิเษกของท่านมิใช่นั่งนิ่งไม่ยอมขยับตัวอยู่บนพื้นตรงนั้นหรือเพคะ เซินเทียนฮวาพอได้แล้วกลยุทธ์แสงปล่อยเพื่อจับของเจ้าสำเร็จแล้วข้าอนุญาตให้เจ้าได้ตำแหน่งชายาองค์รัชทายาทแล้ว กลยุทธ์แสงปล่อยเพื่อจับของเซินเทียนฮวาช่างงดงามยิ่งนักข้ายอมแพ้นางและเอาเถอะเอาเถอะให้นางเป็นชายาองค์รัชทายาทแล้วกัน อะไรนะ องค์รัชทายาททรงพูดว่าอะไรนะเพคะ องค์รัชทายาทท่านมีปัญหาด้านสมองหรือเพคะ หม่อมฉันคิดว่าท่านเข้าใจผิดแล้วจริงๆ หม่อมฉันไม่ได้ หม่อมฉันได้อวยพรให้ท่านกับน้องสาวอย่างจริงใจและข้าก็ไม่คิดเป็นอย่างอื่นแน่นอน เหลือนต่างหากที่เป็นชายารัชทายาทของท่าน ข้าคิดว่าที่ผ่านมาเจ้าทะนงตนเป็นเพราะเสินไปเหรียญขี้หึงสินะ หากเจ้าไม่ชอบนางข้าไม่แต่งกับนางก็ได้ จบกันหนุ่มๆพวกนี้พิการทางสมองไปหมดแล้วหรือ ต่อให้ฉันเป็นหมอเทวดาแต่ตำรายาเปิ่นเฉาอะไรวะ เปิ่นเฉากวางมู่ บอกว่าไม่มียารักษาผู้พิการทางสมองได้ ช่วยไม่ได้จริงๆน่าเขกกบาลสัก 3-4 ที ดูเหมือนว่าองค์รัชทายาททรงทำงานหนักทุกคืน ทรงนอนไม่หลับ แม้แต่หูก็ยังไม่ดีถึงฟังไม่เข้าใจความหมายที่ฮวาเอ๋อของข้าพูดสินะ เดี๋ยวฉันเป็นของข้าทำอะไรฮวาเอ๋อของข้าเหรอท่าทางสนิทสนมมากเลยนะ ช่างเถอะ เหมือนว่าอ๋องแสนคนนี้จะช่วยฉันไล่แมลงวันตัวนี้ได้ ฉันจะไม่แย้งก็แล้วกัน เจ้า เดี๋ยวนะฮวาเอ๋อของเจ้าหรือ แม่นางเสินกลายเป็นคนของอ๋องเซินตั้งแต่เมื่อใด สูงกับฮวาเอ๋อของข้าได้รับเข็มลำแสงสีม่วงแล้ว นั่นเป็นของทองมั่นของข้า งั้นหรือ เห็นได้ชัดว่าเข็มลำแสงสีม่วงเป็นเงินที่ข้าจ่ายพร้อมกับค่ารักษา ดังนั้นก็พูดได้ว่าเป็นสินสอดที่ข้ามอบให้นาง โอ้ดูท่าทางตาต่อตาฟันต่อฟันของสองหนุ่มรูปหล่อคนสองคนนี้สิช่างน่าตื่นเต้นดีจังเลย คนหนึ่งเยือกเย็นราวน้ำแข็ง อีกคน ร้อนแรงดั่งเปลวเพลิง สองขั้วมาเจอกัน ฝ่าบาทหากเป็นเช่นนี้ ต่อไปคงไม่ดีแน่ พระองค์ไม่ลองให้นางเลือกสามีเองเล่าเพคะ ความคิดดีเสินเทียนฮวาเช่นนั้นก็ให้เจ้าเลือกสามีเองเถอะ อ๋องเสร็จกับผู้สืบทอดตงหลิงมีเรื่องอะไรกันแน่ ตาต่อตาฟันต่อฟันทำไมต้องลากฉันไม่เกี่ยวด้วยเล่า อุตส่าห์อยู่สงบสงบ ฉันจะเลือกพวกเขาสองคนไม่ได้เด็ดขาด ไม่นั้น ก็ไม่รู้ว่าจะต้องตายท่าไหน เช่นนั้นหม่อมฉันขอเลือก ไม่ได้ <laughs> ในที่สุดก็มีชีวิตรอดกลับมา โอ้ยจะเป็นลม ยังดีที่ฮองเฮาทรงให้เวลาข้าไตร่ตรอง3 วัน เมื่อครู่นี้ที่ห้องโถงเกือบถูกอ๋องเซวียและผู้สืบทอดตงหลิงฉีกเป็นชิ้นๆแล้ว คุณหนูอย่าคิดมากเลยเจ้าค่ะ ตอนนี้ถ้ามีเพียงแต่ถูกชายหนุ่มที่ทรงอิทธิพลทั้งสามมารุมล้อม แต่ยังเป็นสตรีอันดับหนึ่งของแคว้นซี่และยังเป็นเจ้าของหุบเขาไปฮวา ไม่ต้องกังวลเรื่องแต่งงานอีกต่อไปแล้วเจ้าค่ะ ฉันก็ไม่เคยกังวลเรื่องแต่งงานมาก่อนเลยนะ แต่แม้ว่าจะเป็นเจ้าของหุบเขาไปฮวา แต่ฉันก็เป็นลูกภรรยาเอกของตระกูลเซิน ไม่มีเหตุผลที่จะไม่ไปอยู่บ้านสกุลเซิน รออีก2 วันค่อยหาโอกาสไปที่หุบเขาไปฮวา ถึงเวลานั้นก็ไปเด็ดดอกหลิวหลีพันปีมารักษาเสวียน เซียวที่กำจัดโรคร้ายของตัวเอง เซียงหมิง ไม่ใช่ เซียงหมิง ไม่ใช่แล้ว นี่ไม่ใช่ทางสกุลเซินนะ อะ อย่าส่งเสียง หยุดรถเดี๋ยวนี้ บอกข้ามาใครสั่งให้เจ้าทำแบบนี้ ข้าน้อยไม่ทราบขอรับคนใส่ชุดดำคนนั้น ให้เงินข้าน้อยมา50 ตำลึง ฟังนะ นำรถมากลับทางเดิม เจ้าต้องคิดให้ดี เงินสำคัญก็จริง แต่ต้องมีชีวิต ใช้เงินจึงจะถูก ขอรับค่ะคุณหนู ข้าน้อยรู้แล้ว ร้ายกาจ ไม่นึกเลยว่าคุณหนูที่เรียบร้อยคนหนึ่ง จะระวังตัวได้ดีขนาดนี้ น่าสนใจจริงๆ ท่านผู้นี้คงจะเป็นนักฆ่ามืออาชีพสินะ ไม่ทราบว่าหากข้าเพิ่มราคาให้เป็น3 เท่า ท่านจะรามือชั่วคราวได้หรือไม่ ฉันพกยาพิษติดตัวมา1 ห่อ กับเข็มลำแสงสีม่วงเท่านั้น ถ้าต้องจัดการกับคนพวกนี้ค่อนข้างยุ่งยาก ไม่ควรลงมือจะดีกว่า น่าเสียดายข้าไม่ต้องการแค่เงิน ยังอยากจะลิ้มรสสตรีอันดับหนึ่งของแคว้นเซี่ย ต่อให้เป็นศพก็ยอม กลุ่มเสือทมิฬเหรอ ไม่รู้ว่าเห็นเสืออยู่บนหน้าผาก เสือหรือมังกรทุกคนช่วยคอมเมนต์หน่อยนะ หรือจะเข้วะ ฮึพวกเราลงมือยะยะยะ จะยิงธนูท่านั้นเหรอพี่ ฟิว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 หน้าไม้เสียงหมิงหลบไป คุณหนู แตกเป็นเชียงเชียง ยิงต่อไปยิงให้นางตายไปเลย <laughs> ลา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 โปรยโปรย นึกไม่ถึงเลยว่านางจะมีวิชาต่อสู้ด้วย เร็วเข้าพี่น้องข้ากระจายกระจายกำลังในมือนางมีผงยาพิษ ใช้หน้าไม้ยิงนางเลย ฟิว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  พวก นักฆ่ากระจอกเอ้ย ปาดคอเป็นหนึ่งที เป็นยังไงแล้วอยากตายอีกไหมล่ะ นึกไม่ถึงเลยว่าผู้หญิงที่เรียบร้อยอย่างเจ้าจะมีฝีมือดีกว่า นักฆ่ายอดฝีมือ ครั้งนี้พวกเราถูกตบตาแล้ว <laughs> แต่ว่า ได้ยินว่าเจ้ากับสาวใช้ของเจ้ามีความสัมพันธ์ไม่เลวนี่ เอ๊ะฉันสับเพร่าไปแล้ว ลืมเซียงหมินที่ไร้ที่พึ่งไปเลย